اجا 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 ثلاث صواريخ، ثلاثة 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 نزلوا، ما بعرف إذا صورت الكاميرا. ثلاثة. يا أبا عبد الله، يا أبا عبد الله.
ไปติดตามสถานการณ์ที่ประเทศเลบานอน กองทัพอากาศของอิสราเอลโจมตีฐานที่มั่นของอิซบอลเลาะห์ที่เมืองดาเยียทางใต้ของเมืองเบรุต ดูเหมือนว่าจะมีสัญญาใจระหว่างรัฐบาลเลบานอนกับรัฐบาลอิสราเอล ถ้าหากตรวจทราบได้ว่าอิซบอลเลาะห์อยู่จุดไหนบริเวณใดสามารถโจมตีได้เลยไม่ผิดกติกา ในขณะที่กองทัพอากาศอิสราเอลบินเข้าไปโจมตีฐานที่มั่นป้อมปราการของอิซบอลเลาะห์ได้แจ้ง ข่าวสารให้ประชาชนพลเรือน บริเวณใกล้เคียงได้รับทราบ ประชาชนออกมาถ่ายคลิปวิดีโอเผยแพร่ผ่านโลกอินเทอร์เน็ต จากนั้นก็มีการ ยิงปืนเฉลิมฉลอง ไม่รู้ว่าโกรธแค้นอิสราเอล หรือว่าดีใจที่อิสราเอลสามารถโจมตีกลุ่มหัวรุนแรงอิซบอลเลาะห์ได้สำเร็จ